สวัสดีครับสาวๆสวัสดีก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
น้องอิ๋วสวัสดียัง น้องอิ๋ว
สวัสดีก็
น้องอิ๋วครับหันหน้ามาดิลูกหันหน้ามา <laughs> สวัสดีดีๆสวัสดีดี สวัสดีดีๆ ไหนไม่เห็นเงยหน้าขึ้นเลย ฮะ
สวัสดี
พูดด้วยพูดด้วย
สวัสดีค่ะ
พูดดังๆ พูดดังๆดิ น้องอ๋อมยังไม่พูดเลยเมื่อกี้ยังไม่พูดว่าสวัสดี
พูดแล้ว
ไม่ได้ยินเลย
หนูพูดแล้ว
พูดแล้ว
จิ๋ว
วันนี้
ไม่
น้องอ๋อมกับน้องอิ๋ว อยู่ในห้องนะ ฝนตก
เอาห้องฝั่งนี้
บรรยากาศดี นี่ห้องน้องอ๋อมน้องอิ๋วนะ ห้อง สองสาว
นี้
ไม่สบายนะ
หนึ่งรวมกัน อันนี้อยู่โรงเรียน
เพิ่ง ฟื้นไข้
เอาไป
เพิ่งฟื้นไข้เมื่อวาน
ที่ไปหาให้อีกมา
ไม่สบายไป 2-3 วัน แย่เลย น้องอิ๋วก็แย่เลย
มีข้าวหอมมะลิด้วยนะ
น้องอ๋อมก็แย่เลย
เอาข้าวหอมมะลิไหม
น้องอ๋อมหายดียัง
หายดีแล้ว
หายดีแล้วนะ
ของฉันไม่ใช่ของแก
น้องอิ๋วอะ น้องอิ๋วหายดียัง มอง ตอบหน่อยสิ <laughs> น้องอิ๋ว
หนูมีหนังสือ
ไม่สบายหายยัง ไม่สบายพร้อมกันเลยฮะ
นี่หนังสือ
แม่ลูก3 คนนะ
หายแล้ว
ลูกหายแล้วแต่แม่ยังไม่หายอ่ะ
จ้า แม่ยังไออยู่จ้าคุณยาย
เป็นไข้หวัด อากาศเปลี่ยนนะ เป็นทั้งบ้านนะ
นี่
แม่ยังไม่ฟื้น แต่ เด็กๆนี่ฟื้นแล้ว อะไรเนี่ย โอ้ข้าวหอมของมะลิ
หนูมีหนังสือการ์ตูนหลายเล่มเลย เนี่ย หนูมีหลายเล่มเลยค่ะ
อันนี้ หนังสือการ์ตูนนี่ เพื่อนเพื่อนเขาเอาฝากไปให้น้องอาร์มนะ แต่น้องอาร์มเขาไม่เอา เป็นหนังสือ การ์ตูน
แบบนี้
เด็กๆของผู้หญิงนะเขาไม่ชอบเขาก็เลย ให้เอากลับมานะ
แบบนี้
ไหน
หนูชอบอ่าน มันเป็นหนังสือแบบนี้ มันเป็นลายมือเงี้ยพ่อดูนะ นี่
มันหนังสือการ์ตูนผู้หญิง พี่อามเขาไม่อ่านเขาอ่านวันพีชวันเพิร์ด
ไม่อันนี้ทำอันนี้มา อันนี้จะเป็น เรื่อง ถ้าจะไม่
รวยเด็ดเผ็ดครอบ
แต่
อะไร
สูตร
นี่
นี่ไม่ได้ไป หาน้องอาร์มหลายวันนะครับ เดี๋ยวก็คงไปวันที่1นะครับ วันที่1นี้ก็ เดี๋ยวเอาขนมไปด้วย ขนม
ว่าปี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 
ของ คุณเจฮะ
ว่าปีว่าชักชัก
เป็นวันเกิดของคุณเจครับ วันที่1นี้เอาไปเลี้ยงผู้ป่วย ก็พอดีเลยฮะ ไม่ได้ไปหาน้องอาร์ม หลายวันฮะ เป็นสิบสิบวันได้แล้วฮะ
ก็จะ
ก็ว่าจะไปก็ไม่ได้ไปฮะพอดีไม่สบาย
เอาตุ๊กตา
ผมก็ไม่สบายฮะไม่สบายก่อนผมไม่สบายอยู่
เอาไปติดวางตรงนี้ก่อน พ่อเอามาเล่น
2 วัน ไม่สบายอยู่2 วัน แล้วก็พอหายดีแล้วก็ มาเป็นต่อ น้องออมน้องอิ๋วติดกันเลยฮะ
มาเล่นได้ ได้
แม่
เอาแถวมา
พร้อมกันเลย3 คน
ได้แต่ห้ามทำถูกขาด
ก็ติดกันนะ ติดกันทั้งบ้านเลยฮะ
เอาฝากถุงหน่อย อย่าทำถุงขาดนะ
นี่ก็ น้องออมนี่ก็3 วันนี้3 วัน ไม่สบายอยู่3 วันนะ
ใช่ไม่สบายอยู่ 3 วัน
3 วัน แต่แม่นี่รอไป4 วันแล้ว นี่วันที่5พรุ่งนี้ก็ยังไม่หาย
หนูชอบตัวนี้ตัวนี้หนูตั้งชื่อว่า
ไม่สบายบ่อย
เอสเมอ ร์ เอสเมอร์
มันเป็นที่ อากาศ
เอสเมอร์
มันเปลี่ยนด้วย
พ่อดูท่านั่งของมัน
แล้วฝนก็ตกทุกวันด้วยฮะ
แต่ นั่งหน่อยชอบ
เอสเมอร์กับวอลวิส
บางที ไปขายของตลาดนัดเนี่ย
โอวิซัน
เดินตากฝนบ้าง เพราะ ไม่ตากฝนถ้าอยู่ในร้านก็ลมแรงอันนี้
เอสเมอร์วันซัน อีวิส
ฝน
อีวิส
ไอตัวนี้ชื่ออะไรอะ
กระโชก มาโดนตัวโดนอะไร
อิวตัวนี้ชื่ออะไร
ไม่สบายอย่างเงี้ยช่วงหน้าฝน
เรายังไม่ได้ตั้งชื่อเลยใช่เหรอ
ใช่ไม่ตั้งชื่อแล้ว
เอาเป็นโทนี่ได้ปะ
ไม่ได้ขายของ
โซซี่
ตัวนี้เอสเมอร์
อาทิตย์หนึ่งเต็มๆนะ
เอาโซซี่ก็ได้
แม่น้องอาร์มไม่ได้ขายของอาทิตย์หนึ่งเต็มๆเลย
เอาป๊อป ส่วนตัวนี้ชื่อป๊อปซี่ได้ปะ
ผมก็ไปคนเดียว
ป๊อปซี่ตัวนี้ชื่อลุยซี่
ไปคนเดียว
ตัวนี้ชื่อป๊อปซี่
ตัวนี้ชื่อลีอา
ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะฝนมันตก
แต่ ตัวนี้ชื่ออีอาร์ก็ได้ ตอนนั้นชื่อ
มันใกล้จะหมดหน้าฝนแล้วฝนตกทุกวันเลยครับ ไปขายตอนเช้าฝนก็ตกตอนเช้า
ไม่รู้
ไปขายตอนบ่ายฝนก็ตกตอนบ่าย
น้องเหลืองไหม น้องควายเอ็ดก็ได้น้องเพลง
น้อง
อ้า
อิ๋วไปนั่งนู่นไปนั่งนู่นไป
ว ไม่เอา
อยู่นั่งนี่เร็ว
ไปนั่ง นั่งนี่หันหน้ามานี่สิ
จะดูนี้อยู่
ไม่ ได้เห็นหน้าเลยหันแต่หลังให้ นอน
ใครตดอ่ะ
ก็ยังชั่วนะฮะ
คนหนึ่งทำไมได้สุด เอ๊ะตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ถ้า
น้องชมพู
ไม่สบายนี่โหน่าสงสารมาก
มันจะมีวงกลมกับหัวใจ
ไม่ ตอนนั้นชื่อ
พอหายแล้วก็ยังชั่วนะฮะ
น้องสายย่าง มาพัดลม
สองคนนี้ไม่สบายนี่ไม่ได้หลับไม่นอนเลยฮะ น้องออมนี่เช็ดตัวทั้งคืนเลย
ยา
ตัวร้อนน้องอิ๋วก็ร้อนนะ รีบไปโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลทีเดียวเลย3 คน ก็ได้ยา
เดี๋ยวพี่ทำอะไรให้ดู
มาทานก็ยังชั่วนะ เด็กภูมิต้านทานดีก็ไม่รู้นะแต่แม่น้องอาร์ม
ย่าเดี๋ยวพี่ทำ
ภูมิต้านทานไม่ค่อยดีอะไรไม่สบาย นี่ครั้งที่2แล้ว ครั้งนี้อาจจะหนักหน่อยครั้งนี้ ฟื้นยากหน่อย
น่าเขาฝึกมาใช่
2 3 3 วัน 4 วัน 5 วัน 5 วันพรุ่งนี้แล้ว น้องอาร์มไม่จะ คิดว่า
เอาน้ำไม่แช่ก่อน
เดี๋ยวก็ยังชั่วนะ เดี๋ยววันที่1ก็ต้องไป
เล่นตัวเอ็มแค่สามตัวคือที่เหลือตาของฉัน
เพราะว่าไป
เอางี้ไหมเรามาเล่นนี้กันอยู่ไปอยู่นู่น
หาลูกชาย ตั้งแต่ เมื่อวันซืนนี้พอดีไม่สบายก็เลยไม่ได้ไปยาว
แล้วไม่ต้องดีกว่ามานั่งนี่ นั่งตรงนี้ แล้วเรามาใครหยิบตุ๊กตากันใครหยิบได้เยอะสุดคนนั้นชนะเอานะอย่าเพิ่งเอาก่อนเอาไว้จำหู
ก็ยังชั่วนะ เล่นได้อะไรได้ก็
หนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองสาม
ยังชั่วหน่อย
เย้
ตอนไม่สบายนี่
โหพี่ชนะแน่เลยเอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
น่าสงสารมากเลย
โอ้ยอยากเอา แบบนี้
โอเคปะเอานะหนึ่งสองสาม สามตัว
เยอะ
เอาใหม่
ในตอนไม่สบายไม่เห็นรอยยิ้มนะ
เฮ้ย
<laughs> รอยยิ้มไม่มี
ตัวไหนรูดดูดิ
ปกติ
ตัวไหนรูด
ถ้าดีๆก็อย่างนี้ เล่นเล่นกัน
ตัวนี้ ไม่ใช่
อารมณ์ดีอย่างเงี้ย
ตัวนี้
นี่ พ่อนี่มาอิวทำหลุด
ใช่
ก่อนจะนอน
เป็นห้ามเล่น ไปหนึ่งสองสาม
จะเป็นห้องนอนของ
ไม่เอา
น้องอ๋อมกับน้องอิ๋ว
เอาไหม
ห้องนอนเขา จัดที่นอนอยู่ครับ
ยังไม่เลิก
เอาใหม่ก็ได้
เดี๋ยววันที่ 1เนี่ยก็เปิดเทอมแล้ว
หนึ่งเปิด
วันไหนถึงจะเปิด
อ่ะ วันที่ 1ไงลูกเปิดเทอมอ่ะ เอา
เอาไป
bye bye ก่อนเลยน้องน้องออม
ยังไม่เอา
น้องออม bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye
ยัง
บ๊ายบาย
ก่อน
ยังไม่ดู
น้องอิ๋วอะน้องอิ๋วอะ bye bye ยัง bye bye ยังลูก bye bye ก่อน bye bye
บ๊ายบาย
นอนหลับฝันดีนอนหลับฝันดี
ไม่
ไปแอป
มาเล่นต่อ เล่นต่อ